Unity ภูมิใจเสนอ Let Sun Works ทุย Run First Run วิ่งเร็ววิ่ง ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็ อยู่กับผมดาบินในรายการ DabinGamer นะวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Run Fast Run นะครับ Run Fast Run นะ ก็นะครับ เป็นเกมวิ่งนะครับผม คล้ายๆแนวฟรีรันนิ่งนะเกือบจะฟรีรันนิ่งแล้ว ก็ไปเล่นกันเลยไอ้เชี่ยเจสันไอ้สัตว์กูไปแล้ว ชิวิ่ง นี่ครับ แนววิ่งแล้วก็ กระโดดมาสูงๆแบบนี้ครับ น่าจะเป็นฟรีรันนิ่งนะครับแต่ว่ามันไม่มีปีนไม่มีอะไรมันก็ เป็นฟรีรันนิ่งระดับประถมนะครับทุย นะครับ เอ้ยเชี่ย เลื่อนไม่ได้ครับขอโทษที เดี๋ยวขอเลื่อนที่ไหน อันนี้ดีกว่า ทำไม เฮ้ยจุ๊บ วิ่งเก็บเงินด้วย ทำไมเลื่อนไม่ไปวะ ครับ ปุ๊บกระโดด เก็บเงิน กระโดด เก็บเงิน หลบ กระโดด วู้ เกมแนวอินดี้นะเกมนี้ มี jetpack มีอะไรด้วยนะ <laughs> เฮ้ย jetpack โอ้อดเลยอ่ะ เฮ้ย สไลด์ สไลด์ ไปต่อเฮ้ยจึ๊บกระโดดเฮ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวทำไมเลี้ยวไม่ไป ขอโทษนะมันเลี้ยวไม่ค่อยไป อะไรก็ไม่รู้อะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยจึ๊บ เฮ้ยเชี่ยเลี้ยวดิ เกือบ ดาวผมเล่นไม่เก่งนะ ปึ๊บวิ่ง เก็บเงิน จึ๊บ เยอะ เฮียโอ้โหตกใจ แม่งเกือบโดนแล้วไง ปุ๊บหลบ หลบแบบดิจิตอลแหละ เป็นไงวะ ว่าได้ double jump เฮ้ย jetpack เฮ้ยเป็นไรเป็นไร อ้าว โอ้ผมเกลียดงี้มากเลยได้ตั้งบัตรดับ ได้ตั้ง double jump แล้วก็ jetpack อะ โอ้ตายเฉยอะไรวะ มัน bug นะครับ ช่างมัน ผมเป็นอย่างนี้มา2 ครั้งแล้วนี่รอบที่2 Double jump โอ้นี่มันดาว เฮ้ย jetpack ยอมเอา jetpack ไม่ได้ jetpack เสร็จแล้วก็ตาย พอได้ของแล้วก็ตายตลอดเลย วิ่งต่อไปเราต้องสู้ครับ jetpack ขอบใจมากบิน โอ้สูงว่ะ ตกไปจะตายไหม ตกไปมีสิทธิ์ตายนะ <laughs> ผมเคยบินสูงกว่านี้ด้วยบินแบบเล่นอะไรก็ไม่รู้กดค้างไว้จน jetpack หมดแล้วตกมาตายครับ <laughs> โคตรฮา ปุ๊บ เฮ้ย double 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 โอ้ยเชี่ย กูว่าแล้วได้ของเสร็จก็ตาย โอ้ย ไป double jump double jump double jump กระโดดปับ double jump มันนะ ยังไม่หมดครับยังโดดได้ต่อ double jump นี่มันกระโดดสูงจริง เฮ้ยดาวเฮ้ย jetpack jetpack ดีกว่า double jump โอ้ย double jump หมดละ jetpack แทน อุ้ยเชิดเฮ้ยเลี้ยวไม่ไปเหรอ เกลียดมาก นี่ double double cash เหรียญแบบ double นะเอ้ยได้เงินแบบ double กระโดดนั่นแหละ เลี้ยวเลี้ยวฝา กระจุกกระโดด เฮ้ยมา อุ้ยบินโอ้โหยังทันโอ้โหเกือบ แล้ว ถ้าบินไม่ทันนี่ตายแน่ เลี้ยว ไปสไลด์ นั่นแหละ มันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมาก เนี่ยแหละฟรีรันนิ่ง ปึ๊บปัด โอ้กูเวียนหัว โอ้ หันหลังเลย อะไรเนี่ยโอ้โหโฆษณาเกลียดโฆษณา โอ้ ไปวิ่งอีก ได้เงินเสร็จแล้วก็เอาไปอัปเกรด เอ้ยไม่ โอ้ ผมจะเล่นแบบไม่พูดสักพักหนึ่งนะ เพื่อสมาธิ โคตรสมาธิเลย อีกรอบนึงครับก่อนจะไม่พูด ก็นะครับขี้เกียจเล่นแล้วนะ ก็7 นาทีแล้ว ก็ จบคลิปได้แล้ว ก็ขอลากันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ไปละ